โอมาชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo จะมาทำแกงข้าวเบ๊อะใส่อึ่งอ่างแห้งค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ข้าวสารแล้วนะคะ ระหว่างที่รอน้ำเดือด Memo ก็จะมาซอยอึ่งอ่างให้มันเล็กลงค่ะ นี่เลยค่ะ มันก็จะซอยยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแห้งๆ ดูเจ้าแมวเหมียวก็อยากจะกินเลยค่ะ ส่วนแม่ Memo นะคะ ก็มาเห็น Memo ตั้งกล้องก็แบบเพิ่งรู้ว่า Memo ตั้งกล้องค่ะ นี่ซอยเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ในน้ำร้อนๆเลยค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำเดือดเพื่อให้อึ่งอ่างแห้งนะคะ สุกแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ Memo ก็จะมาเก็บยอดฟักยักษ์ค่ะ ซึ่งนี่คือต้นใหม่มันมีลูกเล็กๆด้วยนะคะ แต่ว่า Memo จะเก็บแค่ยอดวันนี้ค่ะ นี่เลย Memo ก็ได้มานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาเด็ดใส่เหมือนยอดฟักทองเลยค่ะ รสชาตินะคะมันก็จะต่างกันนิดนึง ยอดฟักยักษ์เนี่ยมันจะรู้สึกหวานมากกว่าค่ะ ซึ่งลูกฟักยักษ์นะคะ Memo ถ่ายให้ดูในปีก่อนแล้วนะคะ ว่าลูกมันจะใหญ่มากๆนะคะ กินได้เกือบหมู่บ้านเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ Memo ก็มาปลูกเพิ่มนะคะ เอามากินยอดค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ Memo ก็จะมาใส่ยอดฟักยักษ์ลงในหม้อแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเวลาทำแกงข้าวเบ๊อะเนี่ยเราจะต้องคนบ่อยๆนะคะ แม่บอกว่ามันจะอร่อยแล้วก็หอมมากด้วยค่ะ นี่ค่ะ คนๆๆเยอะๆเลยนะคะ คนจนรู้สึกว่าข้าวเละแล้วนะคะ แล้วก็มาตำขมิ้นใส่ค่ะ ซึ่งเราตำพร้อมกับพริกเลยนะคะ แล้วมาใส่สมุนไพรอย่างอื่นเพิ่มค่ะ อย่างใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็ใบตองหอมมาจีรอไว้เลยนะคะ ตอนนี้ Memo ก็จะมาใส่ขมิ้นก่อนนะคะ ใส่ขมิ้นให้มันเหลืองๆนะคะ เพราะว่าเอกลักษณ์ของแกงข้าวเบ๊อะเนี่ยจะต้องมีความเหลืองๆหอมขมิ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ Memo ก็ใส่ใบตองหอมเสร็จแล้ว กับข้าวก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ หน้าตาที่ได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แกงข้าวเบ๊อะใส่อึ่งอ่างแห้งนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินไหมนะคะ ต้องกินในช่วงนี้เลยนะคะ หน้าฝนมีอึ่งอ่างเยอะค่ะ มากินกับข้าวร้อนๆนะคะ ที่เราหุงจากหม้อหุงข้าวน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมากด้วยนะคะ กับข้าวในวันนี้ แล้วก็บรรยากาศในวันนี้คือฟ้าหลังฝนอากาศข้างนอกคือเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มากินกับข้าวข้างในก็พร้อมด้วยบรรยากาศอบอุ่นกับครอบครัวที่กินด้วยกัน ส่วนน้องแมวเหมียวก็ชอบมากนะคะ ชอบกินกับข้าวกับพวกเรามากๆเลย ต้องขอบอกว่ามื้อนี้นะคะ Memo เป็นแม่ครัวเดี่ยวทำกับข้าวให้ทุกคนกินเลยค่ะ เพราะว่าคนอื่นไปทำงานในไร่ในสวนนะคะ Memo ก็ทำกับข้าวไว้รอนะคะ นี่กับข้าวใกล้จะหมดแล้ว Memo ก็มาเติมให้ค่ะ ให้ทุกคนอิ่มก่อน ตอนนี้คือคุณพ่ออิ่มเป็นคนแรกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอาหารถูกใจคุณพ่อไหมนะคะ ตอนนี้ Memo ก็มากินต่อค่ะ แล้วก็จะนั่งยองๆกินข้าวกันแบบนี้แหละค่ะ แม่บอกว่าสมัยก่อนเขาไม่มีเก้าอี้เนาะ ก็เลยนั่งยองๆกินกัน นี่แหละค่ะบรรยากาศทานข้าวในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ